วิธีง่ายๆสำหรับการดูแลตนเอง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เริ่มด้วยการดื่มน้ำประมาณวันละ 2 ลิตร หรือประมาณ 8-10 แก้ว น้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายสารพิษจากการเผาผลาญ นอกจากนี้แล้วยังช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้น ไตทำงานดีขึ้น ช่วยควบคุมความอยากอาหาร ทำให้รู้สึกสดชื่นมีพลัง เมื่อดื่มน้ำมากเพียงพอ จะทำให้ความอยากดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูง เช่น โซดา น้ำหวานชนิดต่างๆ ลดลง รับประทานอาหารอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น เริ่มแรกเราควรที่จะทราบว่าใน1วัน ร่างกายของเราต้องการพลังงานที่แคลอรี่เท่าไหร่ โดยทั่วไปนั้น ผู้ชายต้องการพลังงานประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ ผู้หญิงต้องการพลังงานประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ทำงานหนักหรือนักกีฬาจะต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอีก รับประทานอาหารเช้าโดยเน้นที่อาหารโปรตีนและธัญพืชเป็นอาหารเช้าสุขภาพที่ดี แทนที่จะรับประทานโดนัทและอาหารที่มีแคลอรี่สูง ควรเปลี่ยนมาเป็นไข่ ผลไม้ นม รับประทานซีเรียลที่มีไฟเบอร์สูงเช่นมูสลี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทุกมื้อ ถ้าในจานของคุณมีผักและผลไม้ นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณควรมีอาหารโปรตีน ธัญพืช อาหารไขมันต่ำ ไขมันที่มีประโยชน์ เช่น ไขมันจากปลาแซลมอน และปลาทูน่า ผลอะโวคาโด ถั่ว น้ำมันมะกอก ควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลาทุกมื้อ และควรรับประทานอาหารเย็นไม่น้อยกว่า 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน พยายามหลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยวในตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้แคลอรี่เพิ่ม ถ้าจำเป็นต้องรับประทาน ควรรับประทานซีเรียลที่มีไฟเบอร์สูง ผลไม้และผัก น้ำเต้าหู้ หรือนมไขมันต่ำ ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นด้วย ควรเพิ่มไฟเบอร์ในแต่ละวันให้มากขึ้น เช่นเติมซีเรียลในอาหารเช้า เปลี่ยนจากรับประทานข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง เปลี่ยนขนมปังขาวเป็นขนมปังโฮลวีต ควรเพิ่มผัก ผลไม้ ถั่วให้มากขึ้น ควรรับประทานผลไม้2ผลต่อวัน โดยมีขนาดเท่าจานรองถ้วยกาแฟ จัดจานอย่างไรใส่ใจสุขภาพ สูตร 211 ผัก 2 ส่วน เนื้อสัตว์ 1 ส่วน ข้าว 1 ส่วน เพียง 1 จานอาหารครบถ้วน เพิ่มผักหลากสี ผลไม้สดไม่หวาน วันละ 2 จานรองถ้วยกาแฟ เพื่อสุขภาพที่ดีนั้น เราควรที่จะลดหวาน เช่นน้ำตาล ลดมัน เช่นอาหารทอด แกงกะทิ เนื้อติดมัน ลดเค็ม เช่นไม่ใส่เครื่องปรุงเพิ่ม ปรุงแบบใดปลอดภัยกับตัวเรา สูตร 661 น้ำตาล 6 ช้อนชาต่อวัน น้ำมัน 6 ช้อนชาต่อวัน เกลือ 1 ช้อนชาต่อวัน สุขภาพที่ดีขึ้น ควรเลือกเช็คฉลากทุกครั้ง เมื่อต้องใช้อาหารสำเร็จรูป 1. เช็คปริมาณไขมันและไขมันอิ่มตัว 2. เช็คพลังงานต่อหน่วยบริโภค 3. เช็คปริมาณน้ำตาล 4. เช็คปริมาณโซเดียม เพื่อนำไปคำนวณดูว่าปริมาณอาหารทั้งวันที่เรารับประทานเข้าไป ว่ามีชนิดใดที่เกินปริมาณที่ควร เมื่อทราบว่าเราควรรับประทานอาหารในปริมาณเท่าใดในแต่ละวันแล้ว เราควรที่จะทราบว่าน้ำหนักตัวของเราที่เหมาะสมควรเป็นเช่นใด จากการหาค่าดัชนีมวลกาย หรือ BMI เท่ากับน้ำหนักตัวหารส่วนสูงยกกำลังสอง เช่นถ้ามีน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตร BMI จะเท่ากับ 50 หารด้วย 1.6 ยกกำลังสอง หรือ 2.56 จะเท่ากับ 19.53 ซึ่งสัดส่วนจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยที่ค่าที่เหมาะสมคือ 18.5 ถึง 24.9 ในแต่ละวันเราควรที่จะให้เวลาตัวเองด้วยการออกกำลังกาย เพื่อคงความแข็งแรงให้แก่ร่างกาย ในคนที่มีสุขภาพดีควรออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ 30 นาที หากยังไม่ได้เริ่ม หรือกำลังเริ่มต้น ควรออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ และไม่ควรหยุดออกกำลังกายต่อเนื่องนานเกิน 2 วัน แต่ทั้งนี้ควรมีกิจกรรมทางกาย เช่นทำงานบ้านอย่างสม่ำเสมอทุกวัน การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและสะดวกที่สุด สามารถปฏิบัติได้บ่อยครั้ง ในแต่ละวันควรเดินให้ได้อย่างน้อย 19,000 เพื่อสะสมให้ได้อย่างน้อยวันละ 30 นาที การแกว่งแขนเป็นการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ทุกที่และทุกวัน ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที การแกว่งแขนที่ถูกวิธี โดยให้ยืนตรง เปิดแกว่งแขนมาด้านหน้า 30 องศา และแกว่งแขนไปด้านหลัง 60 องศา การเล่นโยคะเป็นการออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน เพราะมีผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อต่างๆ และผ่อนคลายลดความตึงเครียดจากการทำงาน รวมถึงมีการฝึกกำหนดลมหายใจหรือลมปราณอีกด้วย ในทุกช่วงอายุ แนะนำให้ออกกำลังกายตามชนิดกีฬาที่ชื่นชอบ และเหมาะสมกับเวลา สถานที่หรือสมรรถนะของกำลังกล้ามเนื้อในแต่ละบุคคล โดยอายุ 5-17 ปี แนะนำการออกกำลังกายขนาดปานกลางถึงหนักทุกวัน อย่างน้อยวันละ 60 นาที เน้นเป็นการออกกำลังกายที่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานเต็มที่ และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ อายุ 18-64 ปี แนะนำการออกกำลังกายขนาดปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ หรือออกกำลังกายอย่างหนักอย่างน้อย 75 นาทีต่อสัปดาห์ เน้นเป็นการออกกำลังกายที่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานเต็มที่ต่อเนื่องอย่างน้อย 10 นาที และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ อายุ 65 ปีขึ้นไป แนะนำการออกกำลังกายเหมือนช่วงอายุ 18 ถึง 64 ปี โดยให้เพิ่มเติมกิจกรรมที่ส่งเสริมความแข็งแรงในการทรงตัว ป้องกันการลื่นตกหกล้มอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพียงแค่การดูแลตนเองอย่างถูกวิธี ใส่ใจเลือกอาหารและโภชนาการที่ถูกต้อง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีร่างกายที่แข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์